ยี่สิบ ภาพถ่ายที่ทำให้เห็นมุมมองโลกในอดีตที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน และจะทำให้ท่านผู้ชมแปลกใจเป็นอย่างมาก หากใครที่เกิดในยุค เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คงทราบกันดีว่า โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายตั้งแต่ในช่วงยุค เก้าสิบ เป็นต้นมา โดยเฉพาะหลังการถือกำเนิดขึ้นของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต แต่หากเราย้อนกลับไปนานกว่านั้น เราทราบหรือไม่ว่าโลกในอดีตในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า จนถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ มีการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหน วันนี้ afdiary จะขอพาทุกท่านไปเปิดโลกกับภาพประวัติศาสตร์หายาก ที่จะทำให้คุณได้เห็นมุมมองใหม่ๆของผู้คนในอดีตมากขึ้น หนึ่ง โรงโม่แป้งในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เริ่มใช้ผ้าที่มีลวดลายดอกไม้น่ารักมาทำเป็นถุงกระสอบ เนื่องจากพวกเขาเห็นว่ามีผู้หญิงใช้ผ้าเหล่านี้มาตัดเป็นเสื้อผ้าสำหรับลูกๆ สอง จอห์นนี่ เดปป์เคยช่วยเหลือ โกลเด้นอาย ม้าแก่ที่มีตาข้างเดียวจากเรื่อง Sleepy Hollow ซึ่งแต่เดิมที่มันถูกกำหนดให้ทำการุณยฆาตหลังจบการถ่ายทำ แต่เดปป์เข้ามารับเลี้ยงมันไว้หลังปิดกอง สาม ภาพถ่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง โดยทีมนักมานุษยวิทยาชาวอังกฤษที่ทำการศึกษาชาวจีน ชายคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นการถ่ายภาพจริงจัง และเขาก็โพสท่านี้ออกมาด้วยรอยยิ้มกว้าง สี่ คลื่นฝูงชนจำนวนมหาศาล ที่ทำการประท้วงต่อต้านสหภาพโซเวียต ในเมืองบากู เมืองหลวงของอาเซอร์ไบจานปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ห้า ชาวบ้านในโตเกียวโศกเศร้าต่อการจากไปของ ฮาจิโกะ สุนัขที่รอเจ้าของกลับจากทำงาน ที่สถานีชิบุยะทุกวัน จนกระทั่งเขาเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งฮาจิโกะก็ยังเฝ้าคอย การกลับมาที่สถานีรถไฟแห่งเดิมนานกว่า เก้า ปี แต่เจ้าของก็ยังไม่กลับมา จนสุนัขฮาจิโกะได้เสียชีวิตไป หก ซามูไรกลุ่มหนึ่งที่มาท่องเที่ยวในอียิปต์ และถ่ายรูปหน้าสฟิงซ์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เจ็ด ทาเคโกะ นากาโนะ โอนมุชะ หรือนักรบหญิงแห่งไอซุ ในชุดเกราะซามูไร ที่เข้าร่วมต่อสู้ในสมรภูมิไอซุ ในเดือนตุลาคม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด แปด เด็กชายชาวแอฟริกันอเมริกันในเช้าวันอีสเตอร์ในชิคาโก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เก้า ภาพเซลฟี่โดย จักรพรรดินิโคลัสที่สองแห่งรัสเซีย ระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด สิบ มื้ออาหารกลางวันของช่างทำรองเท้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ สิบเอ็ด อันเนอฟรัง หรือที่รู้จักกันในชื่อแอนแฟรงค์ กับพี่สาวของเธอมาโก้แฟรงค์ ที่ชายหาดแห่งหนึ่ง ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สิบสอง คนงานชาวจีนอเมริกัน ในลอสแอนเจลิส ที่ต้องติดป้ายเขียนเอาไว้ข้างหลังว่า เขาเป็นคนจีน เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดว่า เขาเป็นชาวญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง สิบสาม ซันวาดอร์ดาลี กับภาพวาดของเขาที่ชื่อว่า ใบหน้าแห่งสงคราม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สิบสี่ เทียมรูสวานาชะ ชายที่มีอายุ หนึ่งร้อยสิบสอง ปี ทหารผ่านศึกในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กับลูกชายของเขา ที่เป็นทหารในสงครามโลกครั้งที่สอง ภาพถ่ายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สิบห้า จักรพรรดิเนกุสเมเนลิกที่สอง แห่งเอธิโอเปีย ผู้ปราบอิตาลีในสมรภูมิแอดวา จนช่วยให้ชาติของเขารอดพ้นจากการถูกล่าอาณานิคม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม สิบหก ชาวประมงที่กำลังหาปลาในตอนกลางคืน ในฮาวายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด สิบเจ็ด กรีนพีซพยายามหยุดการทิ้งกากกัมมันตภาพรังสี ลงในมหาสมุทรปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง สิบแปด ชายชาวรัสเซียที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร กับครอบครัวของเขา ก่อนที่จะถูกส่งไปที่แนวหน้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม สิบเก้า รอยยิ้มของสาวญี่ปุ่นในชุดกิโมโน ในวันปีใหม่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ยี่สิบ โวที่ทัง นักปฏิวัติชาวเวียดนาม ยิ้มหลังจากถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี และถูกส่งไปใช้แรงงานหนักในค่ายกักกัน โดยรัฐบาลเวียดนามใต้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หลังถูกตัดสินโทษ เธอกล่าวว่า ยี่สิบ ปีงั้นหรือ รัฐบาลคุณอยู่ไม่ได้นานขนาดนั้นหรอก และเธอถูกปล่อยตัวในอีก หก ปีต่อมา ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับ ยี่สิบ ภาพในอดีต ฝากติดตาม ฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ทราบเนื้อหาใหม่ของช่อง อยากให้ทำเรื่องอะไร คอมเมนต์ได้เลยค่ะ